สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆชาวรายเกมเศรษฐีกันทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็จะมา เออทำตัวละครใหม่ตอนแรกก็เป็นลังเลอยู่ว่าจะทำดีไหมแต่คือ <laughs> เปิดจากแพ็คฟรีแล้วได้ได้อันนี้หนึ่งอันแล้วเราขายอีกห้าชิ้นก็จะได้ตัวละครไปเลยนะแต่ว่าเราต้องเติมเอานะสอง สองร้อยกว่าบาท แต่ว่าฉันไม่เอาตัวละครเอลลินนะแต่ฉันเลือกว่าจะเป็นตัวละคร เพทิโคนะคือรู้สึกเอ้ยไม่ใช่ เพรสซิเดนท์โคนะเพราะว่าตัวละครเนี้ยมันโหดและมันจึ้งมากคือที่ฉันไม่ค่อยเล่นโคตัวเวอร์ชันแรกก็เพราะว่าอีกามันไม่ค่อยออก แต่แต่ว่าเวอร์ชันเนี้ยมันน่าสนใจนะมันน่าสนใจจริงๆ แล้วก็มีไอ้เนี่ยด้วย ฝันร้ายเนี่ยฝันร้ายไปเจอกับไนกี้ได้เลยนะไนกี้ไม่ชอบไนกี้ไม่ชอบแล้วเจอในลีกบ่อยมากไนกี้อ่ะไม่ ไม่จำเป็นต้องเป็นด่านใหม่อ่ะเออด่านเออดินแดนมหัศจรรย์อ่ะไม่จำเป็นนะก็คือต้องเจอในก็ไปเจอไนกี้ด่านอื่นได้อยู่เหมือนกัน <laughs> คือไม่ชอบเลยก็เลยคิดว่าจะทำนี้มาแล้วกันนะไหนๆก็ ให้หาอีกห้าใบ A บวกห้าใบอะนะไปกันเริ่มกันเลยดีกว่านะโอ้รับเพชรก่อนให้ ให้มันพอดีพอดีเป๊ะๆนะปุ๊เขาให้ โอ้ <laughs> อีกไม่กี่เพชรหาก่อนอันนี้ก็ได้ อ่าก็ประมาณนี้นะ ก็ให้บางคนปิดถูกมากปิดแบบว่า หมื่นเอ่อ ปิดประมาณ ไม่ถึงหมื่นกันเยอะมากบางคนปิด สองพัน น่ะมีคนคอมเมนต์แล้วฮะ <laughs> ออกดีขนาดนั้นเลยเหรอประมาณนี้แหละแบบเวอร์เกินเวอร์สุดๆนะโอเคฉันก็มีเพชรทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ขอให้หมดเพียงแค่ ห้าพัน อย่าหมดมากกว่านี้นะไม่งั้นมันจะบูดแป๊บนึงนะ โอเคโอเคมากันต่อเลยมาก็ ชึบ มามาจะเปิดเลยนะก็ มาดูวัตถุดิบก่อนว่าเราหาอีกกี่ใบนะหาอีกห้าใบนะก็ ใช่ปะ เออใช่อีกสามชิ้นนะ S สามชิ้นนะก็ห้าใบพอดีแล้วก็จะเติมเติมแสงแห่งตำนานด้วยแสงแห่งตำนานนี่อืมราคาเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นตัว Moonlight เอลลินนะก็สามร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่ถ้าเป็นตัวเพทิตโคนะก็สองร้อยสี่สิบเก้าบาทหรือว่าเป็นตัวเอลลินตัวเก่าก็เหมือนกันโคตัวเก่าก็เหมือนกันนะก็ ราคาไม่แรงมากโอเค แต่ว่าอยากได้ตำนานด้วยอะแต่ไม่มีตังค์ <laughs> เอาแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวพอมารีหลังเมื่อไหร่ ค่อยซื้องวดหน้าแล้วกันนะเอาแค่นี้ก่อนมา ห้าพัน เราจะหมดไปเท่าไหร่ เราตั้งงบไว้ที่ประมาณแค่ ห้าพัน เพชรพอนะที่เหลือก็อย่าเยอะเลยบางคนหมด สองพัน สามพัน ยังมีอ่ะอึ้งเกินไปกันเลยดีกว่านะหรือไม่ก็มาเป็นตัวละคร มูนไลท์ เอลลินก็ได้กำลังนึกชื่ออยู่ โอ้ลืมดู rate ปั๊ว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  เออพาไปดู rate ก่อนนะ rate นะก็นี่ แพ็คการ์ดพิเศษนะก็สุ่มการ์ด นะก็มีตัวตำนานมาเลยเป็นตำนานเอลลินนะก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือเปอร์เซ็นต์คือ <laughs> ต่ำเตี้ยได้ดินมากแต่ว่ามีคนได้ไปแล้วนะในกลุ่มมีคนได้ไปแล้วคืออึ้งเกินแล้วก็มี เงา S ก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ฮะ <laughs> ถ้ามาเป็นเงา S อะไม่มาเป็นตัวละครเลยดีกว่าหรอนะแล้วก็ แมงกะพรุนเบบี้แสงจันทร์นะก็ A บวก A บวกนะก็ หนึ่งจุดห้าศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์น้อยน้อย แล้วก็ พระจันทร์เสี้ยวกับดาวแล้วก็อัญมณีเนี่ยไม่ต้องไปดูมันหรอกนะคือมันออกแน่ๆอยู่แล้วอะแต่พระจันทร์เสี้ยวนี่คือแอบน้อยมากๆเลยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองส่วนที่เหลือก็คือ สามสิบห้า กับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็ลุ้นแค่ A บวกก็พอนะ เพราะว่าอันอื่นน่าจะออกง่ายอยู่เราสองร้อยไปแล้วมาสองร้อยต่อไป ปั๊ว ปั๊ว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  อัญมณี บางคนนี่เปิดจากของฟรีแล้วได้ตัวตำนานอ่ะอึ้งเกินปั๊ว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  ไม่ได้ดาว อยากแกงกันนะ ห้าพันน่ะ <laughs> บางคนปิดแรงมากเลยนะ เก้าพัน A บวกออกใบหนึ่งฉันจะเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยหรือเปล่า เออ หนึ่งพันผ่านไปแล้วนะ ชึบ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  และและและแรงมาก ปัวปัวปัว เธอ ทุกคนมันแรงมาก จึบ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  หู มัน <laughs> มันอับมัน <laughs> อีเวนท์ที่แล้วฉันก็หมดห้าหมื่นนะอีเวนต์นี้จะหมดแพงเหรออุบาทเกินแป๊บหนึ่งนะสองพันเพชรแล้วยังไม่ได้เลยอะ เปลี่ยนตัวละครก่อน เอาตัวที่มีมีแมงกะพรุนมาเรียกซับเรียกอะไรนะมาอีกห้าใบเองพี่ ชึบ โอ้โห ปัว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 โอ้โหไม่มาเลย มาแล้ว A บวก อ่าหนึ่งใบนะหาอีกสี่ใบใช่ไหมไปดูก่อนไปแลกก่อน โอ้เกือบแลกผิด เกือบกดอันบนนะก็แลกเงาต้องดูดีๆนะ อ่ะแล้วก็ได้มาหนึ่งใบแล้วนะหาอีกสองใบใช่ไหมดูเพื่อความมั่นใจอีกรอบหนึ่ง ใช่ใช่ไป ไปหากันต่อ อีกสี่ใบ ปั๊วไม่มานะ ไปกันต่อ มาไหมไม่มา เอ้ยไม่มา มาไหมไม่มา เออมันจะห้าพันแล้วนะ ชึบใครเพชรน้อยอย่าหาทำนะ ชึบชึบ คือถ้ามีโคเวอร์ชันแรกอยู่แล้วโอ้มาแล้วนะ มีโคเวอร์ชันแรกอยู่แล้วไม่ต้องทำก็ได้นะ อ่ามาอีกหนึ่งนะ อีกสาม ปั๊ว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 ไม่มา อ่ะต่อไป ปั๊ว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 ก็ยังไม่มาเอ้ย บูด พัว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 ยังไม่มาเลยอะ แรงมาก ชึบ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  เออห้าพันชั้น แรงเกิน จะเกินงบเลยนะ งบที่ตั้งไว้อะ <laughs> ไม่มาเลยบูด มีแพ็คแถมไหมเนี่ย ไม่มีด้วยนะสองร้อยเดี๋ยวนี้เอาออกไปเฉยเลย หาอีกสามใบนะใช่ไหมใช่ใช่ <laughs> แรงมากสามใบอ่ะห้าพันไปแล้วมา พันที่หก ไม่มาอีกเหรอ ชึบชึบชึบ <laughs> แรงมากไม่มาเลย โอ้โหพี่ก็เกินไป ห้าใบเองอะ <laughs> เอสอะ โอ้โหใจเย็น เอ่ออันนี้ไปเลยไหมสุ่มไปเลยหมั่นไส้ สักหนึ่ง โอ้กดสองร้อยไปเฉยเลยอะไรกันเนี่ย ไม่มา ไป ไปกันต่อ <laughs> มันไม่มา อะไรกันเนี่ยโอ้ โหใครเพชรน้อยก็อย่าหาทำนะดูดิมันออกยากมาก ออกยากสุดๆ โอ้โหยังไม่มาอีกอะเรทเท่าไหร่นะอุบาทเกิน หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า แน่นะไม่ใช่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือน เอส นะ ยากเกิน ดูสิหาอีกสามใบเองอะเนี่ย ตั้งสามใบต่างหากจะครบหมื่นแล้ว ชึบ อีก สองพัน กว่าเพชรนี่ก็ครบหมื่นแล้วนะครับพี่ หู อีแมเรียก็ไม่เรียกซับเลยเลยนะ <laughs> ไปเปลี่ยนตัวละครก่อน ต้องสายมูนิดนึงคือมันไม่ไหวไม่ไหว อ่ะเอาโดยอนมาก็ได้ ไปกันต่อครึ่งปีหลังนี่ฉันคือดวงบูดสุดๆเลยนะ โอ้มาแล้วโอ้โหจะมากว่าจะมา อีก มาอีกสองใบนะ อีก สองพัน เพชรก็จะครบหมื่นแล้วแรงมาก ชุบ จุบปัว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  อ่ะต่อไป <laughs> ไม่มาอีกหรอ จึบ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 ไม่มา <laughs> บทจะบูดก็บูดยาวๆเลยเหรอพี่ใจเย็นนะครับพี่ออกมาหน่อยครับพี่ <laughs> มันมันเกินเบอร์ไปหน่อย ไม่มานะ อีกสองใบเอง ใช่ไหมวะ ลืมไปเลยเนี่ย <laughs> มันไม่มาเลยอ่ะ เพชรน้อยก็อย่าหาทำกันนะทุกคน เก็บเพชรไว้ทำอีเวนจี้ดีกว่า อ่ะ ตอนนี้ก็ หนึ่งหมื่น เพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> มาดูผลประกอบการของ หนึ่งหมื่น เพชรกันดีกว่า ชุบแลกไปก่อน ก็ได้ทั้งหมด สี่ใบนะ หนึ่งหมื่น เพชร ขาดอีกหนึ่งใบ หนึ่งหมื่น เพชรพอดีเป๊ะๆเลยเนี่ยตอนเนี้ย ไปกันต่อ อ่า สุ่มไปเลย <laughs> มันไม่ออกให้เลยเหรอ ถือว่าแรงมากเลยนะนะ <laughs> เอื้อ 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 มาแล้วหนึ่งใบ อ่ะ อีกใบหนึ่งไปสุ่มในร้านค้าลูกอมดาวเลยดีกว่า <laughs> เผื่อมันมาในนี้น่ะ เผื่อนะ ชึบ มาปะ มาปะ พัว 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 พูดมาก แรงมาก ไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พอดีเป๊ะๆ ตอนนี้ เฮือไม่มา โอ้ ไม่มา อ่ะ แล้วก็ไปกันต่อ ปั๊ว โอ้โห อันนี้ไม่นีล้วนขนาดนั้น มาแล้วนะ กว่าจะมา โอ้โห เจ๊ก็ร้องไห้ ปัว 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 ปิดแล้ว ปิดแล้ว <laughs> อย่าไปแลกผิดนะ ปัว เข้าให้ อู้ เกือบกดแลกแล้วไหมล่ะ โอเคนะ ฉันก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เสียไปทั้งหมดขอเวลานับ คิดเลขแป๊บนึง <laughs> โอเคนะ แป๊บนึง โอเคนะ ฉันก็หมดไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะ ถึงแม้จะหมดเป็นหมื่นก็เถอะ คือบางคนนะหมดประมาณหมื่นห้าหมื่นหกก็มีนะ บางคนก็หมดแรงกว่านั้นก็มี แต่ว่าฉันก็อยู่ในระดับแบบว่ารับไหวอยู่ เรทราคาครึ่งนึงของวัตถุดิบอะก็โอเคแล้วตอนนี้นะ ก็ ฉันมอง ฉันมองที่ฉันเอาตัวละครเนี่ยก็เพราะว่า เพทิตโคเนี่ยยังเล่นได้อยู่แล้วโหดด้วย ฉันไปเจอมาคือ จึ้งจึ้งตึงตึงกันทั้งนั้นเลย คือโหดกันมากนะ และที่สำคัญเลยคือมีความสามารถพื้นที่ฝันร้าย อันเนี้ยเอาไว้ดักตัวละครบางตัวได้ อย่างเช่นตัว เออ ไนกี้ อย่างเงี้ย ไนกี้ไม่ชอบมากๆเลย แล้วทำไมฉันถึงไม่เอาตัวละครใหม่นะ เพราะว่าตัวละครใหม่นั้นก็ดีแถมได้ หนึ่งพัน เพชรด้วย แต่ว่าฉันมองว่าเพทิตโคน่าจะลงหนีได้ดีกว่านะ แล้วก็ มูนไลท์เอลลีนอะข้อเสียมันไม่มีแปลนในตัว ถ้ามันเอาตกมือตัวเองแล้วแล้วได้รับเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะออกแล้วเป็นแปลนแทนนะ ฉันมองว่าตัวนี้ฉันจะทำแล้วจะคิดว่าเก่งมากๆ แต่ว่าพอมาเป็นแบบนี้แล้วแบบ ฮะ <laughs> จัดจี้แอบจัดจี้แบบว่า ยุ่งยากนิดนึงอะ แล้วก็ แต่ตัวนี้ก็มีแมงกะพรุนมีอะไรนะ แต่ว่ามันต้องใส่จี้เข้าไปเยอะอยู่พอสมควรเลย ต่างจากโค โคนี่คือมีอีกา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุบาทมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันไปโดนในลีกมา ฉันไปลีกอะ ฉันอัดคลิปเล่นแล้วนะ เดี๋ยวทุกคนดูด้วย <laughs> ฉันเจอมาแล้วแบบแพ้รัวๆเลย ติดถี่มาก แล้วแปนก็ติดดีมาก คือแปน ห้าสิบห้าบวกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ คือออกบ่อยมากสำหรับตัวโคล่างนี้นะ แล้วก็ เอ่อ มีอะไรนะ ขังฟองสบู่อีกต่างหาก คือสภาพ <laughs> ไปไม่รอดแล้วนะ ตัวนี้ฉันก็เลยมองว่าตัวละครนี้เก่งอยู่พอสมควรนั่นแหละ เพทิตโคนะ ยิ่งมี costume ได้ยิ่งเก่งนะ แต่ฉันค่อยเติมทีหลังละกัน ส่วน อ่ะ แล้วก็ประมาณนี้นะ ที่ฉันไม่ทำตัวใหม่ก็เพราะว่า ย้ำอีกทีหนึ่งที่ฉันไม่ทำตัวใหม่ก็เพราะว่า ตัวใหม่ จี้มันแอบจัดยากนิดนึง มันก็ไม่ได้จัดยากขนาดนั้นหรอก แค่รู้สึกว่ามันต้องใส่แปลนเข้าไปอะ แล้วฉันก็ไม่ชอบ skill อีตกเมืองแล้วได้เงินอะ เป็น มันควรมันเป็นแบบว่าแปลนมากกว่านะ แล้วก็ตัวละครเอลลินตัวใหม่อะ มันไม่มีความ ความสามารถพื้นที่เลย ไม่มีเลย ก็เลยคิดว่าไม่ทำดีกว่า แล้วก็มันมีแค่โอลิมปิก ชื่อ ซึ่งโอลิมปิกในด่านใหม่ๆอะโอเคยังพอไหวอยู่ แต่ถ้าเป็นในด่านเก่าๆที่ไม่สามารถจัดโอลิมปิกแล้วรถไถได้ ที่มันเป็นล้าง map รถไถอะ ฉันมองว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยน่าอภิรมย์สักเท่าไหร่ <laughs> จริงๆนะ โอเค ฉันก็เลยคิดว่าจะทำโคดีกว่า เดี๋ยวค่อยซื้อที่หลังนะ ก็สรุปยอดกันเลยดีกว่านะ ว่าฉันหมดไปเท่าไหร่ ก็หมดไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะ แล้วก็ลูกอมดาวอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพชรนะ เอ้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลูกอมดาวนะ แล้วก็อันนี้ด้วย เดี๋ยวฉันจะเติมที่หลังนะ อย่างที่บอกไปก็ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะ ก็ประมาณนี้นะ อย่างที่บอกไป สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆได้ทำอีเวนต์กันไหม และทำตัวอะไรกันบ้าง ก็เห็นคนทำหลายคนอยู่นะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ว่าทำตัวอะไรระหว่างเอลินกับเพทิตโค เพรสซิเดนต์โค สี่เพทิตอะไรนะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสุ่มนะ ฉันก็ดวงกลางๆ หมื่นนิดๆ หมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยนิดๆแหละ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอทุกคนโชคดีนะ